คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ เรากลับมาที่mir4นะครับยังอยู่กันที่น้องหน้าไม้นะครับน้องหน้าไม้ตอนนี้เลเวลขึ้นไป41นะครับพลังลบ 3,000 31,000นะฮะเศษๆ ก็ ตอนนี้ ให้น้องหน้าไม้ทำภารกิจ นะครับทำภารกิจ เก็บ darksteel ไปก่อนนะครับในขณะเดียวกันเราก็จะ พาคุณผู้ชมไป ชม การต่อสู้ raid นะครับนี่ต่อสู้กับบอสนะครับมีบอสอยู่3ตัวนะครับ บอสอยู่3ตัว เดี๋ยวให้พาไปดูตัวแรกก่อนเลยนะครับคุกใต้ดิน นะคุกใต้ดินเลเวลขนาดนี้สบายๆแล้ว โอ้แต่ว่า วันหนึ่งเนี่ยเขาให้ ตีบอสเล็กนะครับได้2รอบนะครับคือ raid นะครับตี raid บอสได้2รอบ2รอบแต่นี้ของเราเนี่ยแอดตีไปหมดแล้ว2รอบจะไม่เป็นไร เรามี ตั๋วพิเศษ เพราะว่าตั๋วพิเศษเนี่ยไปได้มาจากนี่ครับนี่ ตั๋วพิเศษไปได้มาจากนี่ นี่เลยนี่เลย นี่ครับ ไปได้จากเอาตรงนี้ เอาแต้มตรงนี้นะครับนี่เอาตั๋วอาชา ม้าหมุนนะครับนี่ตั๋วอาชาม้าหมุนไปซื้อจากตรงนี้มา นี่ฮะ ซื้อจากตรงนี้ครับนี่ครับ นี่ครับตั๋ว raid นะครับตั๋ว raid บอสนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งคือเป็นตั๋วบอสใหญ่นะครับ เป็นตั๋วบอสใหญ่อยู่นี่ซื้อไปแล้ว นะครับซื้อไปแล้วจะได้ เหมือนจะเป็นสัปดาห์ละนะฮะสัปดาห์ละ1ชิ้นเท่านั้นเองอันนี้ก็ซื้อสต็อกไว้แล้วนะครับซื้อสต็อกไว้แล้วไปดูกันดีกว่า นี่ครับมันอยู่ในนี้ อยู่ในกระเป๋า นี่นะครับอยู่ในกระเป๋าตั๋วนี่ครับนี่ มี6ใบนะฮะสต็อกไว้6ใบเราใช้สัก1ใบนะครับ ใช้1ใบใช้ปั๊บ เรียบร้อยนะครับนี่เรียบร้อยแล้ว แตะจอ1ครั้งออกไปเลย นะฮะทีนี้เราก็จะมีตั๋ว raid บอสแล้วนะครับนี่มาแล้ว1ใบนี่นะครับ1ใบก็จะพาคุณผู้ชมไปชมนี่เลยนะครับ คุกใต้ดิน นะฮะของที่จะ drop ของคุกใต้ดินก็จะอยู่นี่เลยนะครับนี่เลยนี่ โซนนี้เลยนะฮะนี่โซนนี้เลยนะครับ ก็เลื่อนดูได้นะครับว่ามีอะไรบ้างเนี่ยฮะสุดแล้วครับประมาณนี้นะครับ แต่ครั้งแรกเนี่ยเหมือนว่าเขาจะการันตี แขนเสื้อนะครับถุงมือถุงมือพื้นฟ้าแต่ไม่แน่ใจจำไม่ได้แล้วว่าตอนที่เอาตัวละครน้องหน้าไม้เข้าไปตีครั้งแรกเนี่ยมันได้ไหม นะครับแต่ว่าก็ประมาณนี้นะครับมันอาจจะสุ่มๆนะครับอ้าว เข้ากันเลยวิธีเข้าคือค้นหา raid นะครับ ค้นหา raid มีใครไปไหมคุกใต้ดิน คุกใต้ดินมีนี่ครับคุกใต้ดินนี่ครับ คุกใต้ดินนี่นะครับพลัง11,000โอเคนี้เราไปได้เราก็แตะเข้าไปเลยนะครับเข้าร่วม เอ้าเต็มแล้ว โอ้เต็มแล้วเต็มแล้วเต็มแล้วเราหา อันใหม่มีไหมครับ คุกใต้ดินเนี่ยอยู่ข้างล่างเลยแตะเลยนี่ใต้ดินเราเข้าร่วม เอ้าเข้าร่วมก็ไม่ได้อีก พอเข้าร่วมไม่ได้ถ้าอย่างนี้ไม่มีปัญหาครับ สร้าง raid เองเลยครับสร้าง raid นี่เลยครับแตะสร้าง raid ปั๊บ เรียบร้อยครับ ทีนี้เราก็รอสมาชิกเข้าร่วมทีมเราครบ5คนเมื่อไหร่เราก็แตะ เริ่ม raid นี่นะครับรอแป๊บหนึ่งครับ นะฮะช่วงรอไม่เป็นไรเราปิดกากบาทไปก็ได้นะครับ ปิดกากบาทตรงนี้ไปแล้วเราก็ดูตรงนี้นะครับมันจะมีคนเข้าร่วมมันจะขึ้นอยู่ตรงนี้มันจะเป็นแถบๆใครที่เข้าร่วมทีมกับเรานะครับ นะ ตอนนี้มันยังไม่มี เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ สักครู่ตอนนี้ก็ดู น้องหน้าไม้ทำภารกิจไปก่อนนะครับ นี่เลยนี่ฮะ เราสามารถที่จะปรับนี่ฮะ ดัน ใช้นิ้วนะครับดันจากขอบจอล่างขึ้นไปขอบจอบนนะครับจะเป็นการที่ซูมเข้ามาใกล้สุดแล้วก็จะเห็นตัวละคร ทุกตัวนะฮะวิ่งกันขวักไขว่ในระยะใกล้ รวมทั้งการดูตัวละครเราด้วยนี่เข้ามาคนหนึ่งแล้วครับ นะครับเป็นแถบยาวๆนะครับเนี่ยเป็นแถบเส้นยาวๆเนี่ยแสดงว่าเข้ามาแล้ว1คน นะฮะเดี๋ยวรอครบ5แต่รอครบ5มันก็ หน้าต่าง raid มันก็จะเด้งขึ้นมาปั๊บเราเป็นผู้สร้าง raid เองเราก็จะ2แล้วครับมา2แล้วครับเห็นไหมครับ2แล้วครับ มันจะเด้งมาให้เรา แตะคำสั่งเริ่ม raid นะฮะนี่ในขณะเดียวกันช่วงรอนี่เห็นไหมครับ น้องคนหน้าไม้ก็ทำภารกิจ เก็บ darksteel ได้อีก 1K แล้วนะครับ อีก 1K ดูที่ว่า ให้น้องเราไปทำภารกิจอะไรได้อีก ภารกิจอันนี้มันเหลืออยู่อันหนึ่งเนี่ยภารกิจ สุสานปีศาจวัวชั้น2เนี่ยมันเหลืออยู่ภารกิจเดียวเนี่ยรับไปให้หมดเลยนี่ ครับรับไปให้หมดเลย3แล้วครับ3แล้ว3แล้วครับ เดี๋ยวครบ5คนเมื่อไหร่เราก็ไปเลย go go นี่ฮะอ้าวครบแล้วครับในแป๊บเดียวเห็นไหมครับ ครบแล้วอ่ะ go เลยเริ่ม raid นี่นะครับ ใช้เวลาไม่นานครับคุกใต้ดินเนี่ยใช้เวลาน่าจะสักประมาณไม่น่าจะเกิน5นาที นะเริ่มแล้วครับเริ่มเข้ามาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ฮะรอแป๊บหนึ่งฮะรอให้ทุกคนพร้อม เราไม่แตะอะไรเลยก็ตัวละครก็จะวิ่งไปเองนะครับ ตัวละครทุกตัวจะทยอย ตัวไหนพร้อมก่อนก็จะทยอยวิ่งเข้าไปโจมตี monster ก่อนเลย นี่คือด่านแรกของคุกใต้ดินนะครับ ตัวละครทั้ง 5 ตัวก็จะร่วมมือกัน นะเป็นปาร์ตี้ เล็กๆ 5 คนนะ จัดการกับ monster ด่านหน้าในคุกใต้ดิน เสร็จแล้วก็ บุกเข้าประตูถัดไปนะครับ เข้าประตูถัดไป ไปเจอ monster ด่าน2ครับ เจอ monster ด่าน2นะครับ ก็จัดการตรงนี้ครับ 5 คนแต่ถ้าเลเวลเยอะๆในระดับ 40 กว่านะถ้าพลังลบสัก 30,000 ขึ้น 35,000 ขึ้นอย่างเงี้ย 30,000 ขึ้นก็โอเคแล้วครับ ก็สามารถที่จะบุกเดี่ยวได้ครับ คนเดียวก็มาได้แต่มันเสียเวลา แทนที่ว่าจะไม่เกิน 5 นาทีจบ raid boss เนี่ยนะครับ มันจะกลายเป็น 30 นาที 20 นาทีอะไรประมาณนี้ 20-30 อะไรเงี้ยครับ มันช้าเสียเวลา ถ้าเราทำเป็นปาร์ตี้มา 5 คนจะไวครับ แต่ว่าถ้าขี้เกียจชวนก็ ถ้าจะให้ไวก็ต้องพลังลบสักประมาณ 35,000 ขึ้นไปถึง 40,000 น่ะ แล้วก็บุกเดี่ยวได้ครับ บุกเดี่ยวได้ไม่นานนะครับ เจอ mini boss แล้วครับ นี่เป็นบอสรองครับ ผู้ดูแลเน่าเปื่อย บอสรองนะครับ บอสรองนี่ก็พลังมันแค่เท่าไหร่เอง พลังมันไม่กี่หลอดฮะ น่าจะไม่ถึง 10 หลอด นะครับหลอดละ 58,000 แป๊บเดียวเสร็จแล้วเรียบร้อยครับ นะครับ หมอบล่าไปแล้วครับ สลบไปเรียบร้อยแล้วสลบเหมือดไปแล้วเราก็จะบุกไปถึงไปหาบอสใหญ่ครับ ตัวละครก็จะหาทางเองนะแล้วก็มีการบินข้ามเปลวไฟ นะฮะกระโดดแล้วก็ใช้วิชาตัวเบานะครับใช้วิชาตัวเบา ลอยตัวข้ามเปลวไฟไป นะ แล้วทุกตัวละครเราก็จะมาเจอ บอสใหญ่แล้วนะครับ เจอยัง อ๋ออันนี้ยังเจอ monster นะครับเจอ monster อยู่นะครับ นี่ครับ นี่ฮะดันจอขึ้นไปนะครับเพื่อให้เห็น มุมมองในระยะ ระดับสายตามุมมองระดับสายตาเอาแล้วครับ monster ด่านสุดท้ายหมดไปแล้วเจอบอสใหญ่แล้วครับ โจดักเน่าเปื่อยนะฮะเจอกับโจดักเน่าเปื่อยแล้วนะครับนี่ฮะเดี๋ยวจะดันจอขึ้นไปนะครับเพื่อให้เห็น การต่อสู้ในระยะ ใกล้ชิด นะฮะแล้วก็ตัวละครเรา นะฮะ เห็นตัวละครเราเต็มตานะครับ นี่ฮะ มุมมองในระดับสายตา เหมือนกับเรายืนดูอยู่ห่างๆเนี่ยชอบจังเลยครับเกมที่เขาให้โอกาสเราปรับ มุมมองได้ด้วยตัวเอง แต่ว่าอันนี้ก็เสียอย่างเดียวพอเราปรับมุมมองไปแล้วถ้าเราปล่อยนิ้วนะครับ มันก็จะเด้งไปสู่ระดับมุมมองแบบ default ของเกมนะครับ นะฮะมันก็เป็น default ของเกม นะอันนี้ตั้งเป็นมุมมองระยะไกลลองกดเป็นระยะประชิดนะครับ เดี๋ยวเรากดมุมมองตรงนี้เป็นระยะประชิดนี่นะครับ ลองดูนะครับ กดปั๊บ อันนี้คือระยะประชิด เฮ้ยนี่ควบคุมเอง ควบคุมเองเนี่ยถ้าเราดันขึ้นไปล่ะ เดี๋ยวนะหมุนให้ได้มุมก่อนนะครับ เอาโจดักเน่าเปื่อยอยู่ไหนเนี่ยฮะสมมติว่า เราปรับเองเนี่ยเราปรับถ้าควบคุมเองนี่มันจะไม่เด้งนะครับ มันจะไม่ซูมกลับไปที่ default นะครับ เราดึงไปแค่ไหนอุ้ยน้องหน้าไม้เราโดนทุบดาวขึ้นเลยงง โจดักเน่าเปื่อยนี่ก็มีเหลืออีก9หลอดจะหมดแล้วครับมันมีประมาณ60กว่าหลอด แต่ว่าพลังมันหลอดละ 540,000 นะครับ หลอดละ 540,000 60กว่าหลอด ถ้าจำไม่ผิดมันจะ62หลอด เหลืออีก3หลอดครับก็โอเคแล้ว นะ เรียบร้อยครับเรียบร้อย หมอบไปแล้วหงายท้องตึงนี่ฮะโจดักเน่าเปื่อย เรียบร้อยนะครับ นะก็ของรางวัลก็จะได้ประมาณนี้นะครับคุกใต้ดินสำเร็จแล้วใช้เวลา4นาที27วินาทีนะครับ นี่นะฮะใช้เวลาเท่านี้นะครับแล้วก็ของที่ได้ก็คือตรงนี้ทั้งหมดนี่นะครับนี่คือได้อันนี้คือได้คนเดียวนะครับคนอื่นเขาก็ได้เหมือนเราเนี่ยนะครับทุกคนจะได้เหมือนกัน เป็นการสุ่มเอานะครับ อ่ะโอเครับของเลยตกลงเนี่ยเรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็ พอชนะ raid boss เรียบร้อยก็กลับมาที่หน้าเดิมก็คือที่น้องหน้าไม้ได้ทำ ภารกิจอยู่นะครับก็กลับมาทำภารกิจตามปกติ นะฮะ ตามปกตินะครับ นะก็สู้กับจัดการกับค้างคาวปีศาจ ใช่ไหมฮะ ค้างคาวปีศาจ ใช่ไหมเอ่ย สังหารอสูรในสุสานอ๋อ80ตัว อสูร80ตัวครับไม่ใช่ค้างคาวแต่ว่าค้างคาวมันเป็นตัวแจมนะครับ มันเป็นตัวแจมเราก็ต้องจัดการด้วยอันนี้เราตั้งหน้าจอไว้ที่ มุมมองควบคุมเองนะครับ มุมมองควบคุมเองแต่มันก็ยังมี เกมมันก็ยัง zoom in zoom out อัตโนมัติให้เราแต่ว่า เราตั้งตัวละครโตไว้แค่ไหนเนี่ยมันน่าจะยังคงสภาพอยู่ได้นานหน่อยเดี๋ยวจะขยายจอขึ้นนะครับ เพื่อให้เห็นตัวละครเราเต็มๆเนี่ยนะครับ เอาทุกเราตั้งมุมมองไว้ประมาณนี้ นะฮะ มันจะไม่ซูมกลับไปนะครับไม่ซูมกลับไปที่ default อย่างนี้ถ้าใครชอบก็ตั้งประมาณนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าในการ มาทำภารกิจหรือเก็บเวลอย่างเงี้ยมันไม่มีใครตี นะครับไม่ต้องระวังว่าคนจะมาตีเพราะฉะนั้นก็จัดมุมมองได้ตามใจชอบเลยเอาให้สวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ ก็โอเคครับสำหรับการพามาทัวร์ การเข้าไปปะทะกับ raid boss ตัวแรกนะครับ คุกใต้ดินโจดักเน่าเปื่อย ก็ประมาณนี้นะครับ คุณผู้ชมกับเพื่อนๆที่ ยังไม่เคยเล่นหรือเพิ่งเข้ามาเล่นใหม่ๆ ก็ยังไงก็จะได้แนวทางนะครับ ได้แนวทาง ครับขอให้โชคดีมีความสุขครับสนุกสนานกับการเก็บรวบรวมเหรียญ draco นะครับ ปลอดโรคปลอดภัยพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ